สวัสดีลูกเพจทุกท่านและผู้ติดตามทุกคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 13 มีนาคมนะครับ ว่ามีคู่ไหนและลีกไหนสกอร์เป็นกันบ้าง เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ชนะ PSV ไอน์โฮเฟน2-0 รวมผล 2 นัดนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งนั้นนะครับแอตเลติโกมาดริดเอาชนะใน 90 นาทีอินเตอร์มิลานไป 2-1 รวมผล 2 นัดทั้ง 2 ทีมเสมอกันที่ 2-2 ต้องต่อเวลาออกไปอีก 120 นาทีนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังเตะในช่วงต่อเวลาอยู่นะครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอล เอเอฟซี แชมเปี้ยนลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 โยโกฮาม่าเอฟมารินอสชนะซานตงไทซานไป 1-0 รวมผล 2 นัดครับ โยโกฮาม่ามารินอสได้ผ่านเข้ารอบต่อไปด้วยประตูรวม 3-1 ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษบอร์นมัธชนะลูตันทาวน์ไป 4-3 ผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปนเลบันเต้เสมออันดอร่าไป 0-0 ผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพรอสเคาน์ตี้เสมอฮิเบอร์เนียนไป 2-2 และดันดี FC ชนะฮะบดีนไป 1-0 ผลฟุตบอลลีกวันของอังกฤษ ปีเตอร์โบโลชนะสตีฟเนตไป 3-1 ผลฟุตบอล รีโวคัพนะครับของ ไทยพรีเมียร์ลีกนะครับ พีทีสตูล FC พ่ายเมืองทองยูไนเต็ด 1-3 ลำพูนวอริเออร์ชนะสุโขทัย FC 3-2 ประจวบ FC พ่ายการท่าเรือ FC 0-2 ราชบุรี FC ชนะทูแบงคอกยูไนเต็ด 1-0 ขอนแก่นยูไนเต็ดชนะตราด FC 4-1 สงขลา FC พ่ายเชียงรายยูไนเต็ด 0-4 บุรีรัมย์ยูไนเต็ดชนะอุทัยธานี FC 3-2 และชลบุรีพ่ายให้กับทางด้าน BG ปทุมไป 1-4 ปิดท้ายกันด้วยผลฟุตบอลกุยเดอะฟองหรือเฟรนช์คัพของฝรั่งเศสรอบ 8 ทีมสุดท้าย ปารีสแซงต์แชร์กแมงเอาชนะนีสไป 3-1 โอเคนะครับผมเนี่ยเป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ